สวัสดีครับ สำหรับวันนี้ผมก็จะมารีวิวตัว Microtech นะครับที่เป็นรุ่น Socom Alpha นะครับเป็นรุ่นมีดตัวใบตายนะครับเพิ่งได้มาสดๆร้อนๆเลยนะครับ ก็ ผมเข้าใจว่าผม ตามหามา สักพักละนะครับซึ่งตัวมีดใบตายนะครับมัน จะค่อนข้างหายากนิดหนึ่งนะครับสำหรับ บ้านเรานะครับเพราะว่าฐานการผลิตเนี่ย มีไม่มากนะครับหรือหรืออัตราการผลิตนะครับมีไม่ค่อยมากนะครับแต่อันนี้ผมไม่แน่ใจกล้องมัน มันมันซูมติดหรือเปล่าตัวเลขนะครับมันค่อนข้างจะเบลอๆนิดหนึ่งนะครับ ก็ ตอนนี้มีเข้ามาสองตัวนะครับซึ่งผมก็ได้ เขาเรียกว่าออเดอร์มาตัวหนึ่งนะครับแต่อีกตัวหนึ่งผมไม่แน่ใจว่า เขาจะมีคนเอาไปแล้วหรือยังนะครับก็สำหรับกล่องนะครับก็น่าจะเป็นปี สองพัน ยี่สิบนะครับถ้าจำไม่ผิดนี่ครับสอง สองศูนย์สองศูนย์นะครับปีการผลิตนะครับผม ในนี้เขาก็จะระบุนะครับถ้ามันนะมัน ไม่ค่อยชัดเท่าไหร่นะครับมันก็จะบอกรุ่นนะครับ Socom Alpha นะครับ เป็นรุ่นใบตายนะครับ น่าจะเป็นกล่อง ธรรมดานะครับข้างกล่องก็จะเขียนว่า Made in ยู เอส เอ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับถ้าเป็นรุ่นที่เป็นเขาเรียกว่ารุ่นยี่สิบห้าปีนะครับมันก็จะมีเขียนข้างกล่องลักษณะประมาณนี้นะครับ แต่ตัวนี้น่าจะเป็นปีสิบเก้านะครับฉลองครบรอบยี่สิบห้าปีของตัว Microtech นะครับแต่ตัวนี้ผมคาดว่าน่าจะเป็นอีกรุ่นหนึ่งนะครับ เพราะว่ามันเขียนติดข้างกล่องไว้ปีสองพันยี่สิบนะครับทีนี้เรามาดูข้างในกันนะครับผมว่า ภายในนะครับมันจะมีอะไรให้มาบ้างนะครับอันนี้เพิ่งแกะมาเลยนะครับเพิ่งแกะมาเลยนะครับอ๋อนี่นะครับ พอเปิดมานะครับมันก็จะมีตัว inspection โดย อะไรไม่รู้ตัว บี เอ็ม หรือว่าหรือตัว บี วาย หรือเปล่าไม่แน่ใจนะครับก็จะเป็นคนที่ เป็น inspection นะครับเป็นผู้ตรวจสอบมีดเล่มนี้นะครับก่อนออกจากโรงงานนะครับ ทำทำทำนะครับอันนี้ก็จะเป็น <coughs> ภายในนะครับแต่อันนี้ผม เอาป้ายออกนะครับเพราะว่า ซื้อมีดนะครับมาหลายเล่มละนะครับเดือนนี้ ก็กลัวแฟนนะครับจะบ่นนะครับเพราะว่าราคาตัวนี้ ไม่ไม่ไม่ถูกนะครับมีดยี่ห้อนี้ไม่ค่อยถูกนะครับ ส่วนใบนะครับ น่าจะเป็นเหมือนตัว overview นะครับที่เป็น คล้ายๆจะบอกว่า Data Sheet ก็ไม่ใช่นะครับ อาจจะเป็นเรื่องของ Paper นะครับ เรื่องของ Cert ก็ไม่ไม่ไม่น่าใช่ cert นะครับ ก็จะเป็นเรื่องของรายละเอียดต่างๆของมีดนะครับ เรื่องของรับประกันนะครับ warranty ต่างๆนะครับ อันนี้ก็จะเป็นกระดาษนะครับ หรือเป็นผมใช้คำว่าเป็น Data Sheet แล้วกันนะครับ เป็น Overview ของตัวมีดนะครับ ยี่ห้อนี้นะครับ นี้เรามาดูภายในกันนะครับ อันนี้ก็เพิ่งแกะเลยนะครับ เพราะว่าทางร้านเขาน่าจะมีแกะมาแล้วครับ ผมก่อนส่งมาเขา เขามีการตรวจเช็คก่อนนะครับ ทางร้าน ที่ผมได้ซื้อมานะครับ ภายในเขาก็จะมีตัว ซองใส่มาให้นะครับ ว้าวนะครับ ก็ เหล็กนะครับเป็น มองเห็นไหมครับเนี่ย มี serial number นะครับ หนึ่งพัน ถ้ามองเห็นนะ มันจะเป็นเลข ตัว ไม่เห็นนะ เห็นไหม โอ้ ผมก็ไม่ค่อยเก่งกล้องด้วยดินะครับ ตัวเลขตัวนี้นะครับ ก็จะเป็น serial number นะครับ ถ้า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 ดูจริงๆ มันจะมีคราบน้ำมันนะครับ ก็จะมีตัว โลโก้นะครับ เป็นรุ่น Microtech นะครับ Socom Alpha นะครับ Made in ยู เอส เอ ผลิตเมื่อปี สองพัน เอ่อ สองพัน ยี่สิบเอ็ด นะครับ มันก็จะเป็น เนื้อเขาเรียกว่าคล้ายๆ hard chrome นะครับ ผมไม่แน่ใจว่าจริงหรือเปล่า ไม่ชัวร์นะครับ เพราะว่าเพิ่งได้มาเหมือนกันนะครับ ข้อมูลต่างๆ ก็ ยังไม่ค่อยชัวร์เท่าไหร่นะครับ อาจจะต้องเข้าไป recheck หน่อยนะครับ ตรงนี้ก็จะมีร่องนะครับสำหรับไว้จับนะครับ ตัวมีดนะครับ โดยส่วนรวมแล้วค่อนข้างสวยนะครับ เพราะว่ามีดนะครับรุ่นนี้นะครับเขาผลิตมา เป็นมีดใช้สำหรับ ยุทธวิถีหรือมีดต่อสู้โดยตรงนะครับ เพราะว่า มีดที่เขาดีไซน์มาจากโรงงานนะครับ ที่ผมเข้าไปดู คอนเซปต์เขาคร่าวๆคือเป็นมีดต่อสู้นั่นเองนะครับ ไม่ใช่มีดป้องกันตัวนะครับ เพราะว่าด้ามนะครับค่อนข้างยาวนะครับ อยู่ที่ เกือบเกือบนะครับ เกือบเกือบ น่าจะประมาณห้านิ้วนะครับห้านิ้ว ห้าจุดสามแปด นิ้วนะครับ โดยประมาณนะครับที่ผม จำตัวเลขได้นะครับ ตัว ความยาวทั้งหมดนะครับมันก็จะเป็นอยู่ประมาณประมาณสิบนะครับสิบนิ้วนะครับ ก็ถือว่าถือถนัดนะครับผมโดยโดยส่วนตัวชอบนะครับชอบชอบมากนะครับ ตามหามานานมากนะครับสำหรับตัวนี้นะครับ ตัวเหล็กนะครับมันจะเป็น เอ็ม สามเก้าศูนย์ นะครับ เป็น material นะครับอย่างที่บอกนะครับด้ามเป็น จี สิบ นะครับ น้ำหนักก็อยู่ที่ เจ็ดจุดเจ็ด ออนซ์นะครับโดยประมาณนะครับ สำหรับ ตัว ด้ามจับนะครับโดยส่วนตัวผมมองว่าโอ้ผมผมชอบมากนะครับสำหรับ ตัวด้ามจับของมันนะครับข้างหลังนะครับก็จะมีตัว รูไว้สำหรับร้อยนะครับเชือกนะครับสำหรับ ในกรณีที่บางท่านอาจจะชอบนะครับในการ ร้อยเชือกใส่มันก็จะสวยนะครับ ตรง สันด้ามนะครับตรงนี้ก็จะเป็นร่องร่องนะครับ ถ้าสังเกตนะครับมันจะมีร่องอยู่ กล้องผมมันไม่ค่อยโฟกัสเท่าไหร่นะครับโอเค อ่าจะเป็นร่องนะครับ อ่า ไม่ได้ค่อยได้ใช้กล้องก็อย่างนี้แหละครับผม <laughs> โอเคตรงนี้ก็จะเป็นนะครับอย่างที่ผมบอกนะครับเป็นรุ่นนะครับยี่ห้อ serial number นะครับวันปีผลิตนะครับผม ตัวเหล็กก็ เอ็ม สามเก้าศูนย์ นะครับอย่างที่แจ้งไปนะครับ อันนี้ก็จะเป็นเรียบๆนะครับ คมหรือเปล่า ยังไม่แน่ใจนะครับนี่น่าจะเป็นคมโรงงานนะผมไม่ได้เตรียมกระดาษมาด้วยนะครับ ก็ถือว่าถนัดนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นตัว ไอ้หมุดล็อกนะครับ สองฝั่ง นะครับสวยงามครับ เรามาดู นะครับ ขออนุญาตเอากล่องออกก่อนนะครับภายในกล่องก็ไม่น่ามีอะไรนะครับมี ตัว โปรโมทหรือเป็นตัว Company นะครับ เหมือนเป็น Overview Company ของตัว Microtech นะครับ นี่ก็ ขออนุญาตนำออกมานะครับ โอเค นะครับอันนี้ก็เป็นส่วนของซองนะครับ ซอง นะครับ <coughs> ก็เป็นเทปเขาเรียกว่าเป็น เทปล่า อันนี้ไม่ไม่ชัวร์แต่ต้องขอไปศึกษาอีกนิดนึงนะครับ อันนี้ก็ <coughs> ถ้าพูดถึงความรู้สึกนะครับ มัน ก็เฉยๆครับสำหรับตัวนี้ ก็เป็นซอง ซองเทปล่าหรือเปล่าผมไม่แน่ใจนะครับ ก็จะมีตัวปุ่มกดไว้สำหรับนะครับ ใส่เข็มขัดนะครับ ก็จะมีปุ่มกดตัวนี้นะครับ on off นะครับ ผม เข้าใจว่าตรงนี้นะครับมันสามารถที่จะ เสียบไปในด้านเข็มขัดอย่างนี้ได้นะครับหรือ เสียบเป็นแนวแนวนอนนะครับในกรณีที่เราจะเอาคาดเอวนะครับ ก็สามารถที่จะเปลี่ยนได้นะครับเนื่องจาก ที่ผมดูรูตรงนี้นะครับแล้วดูคลิปต่างประเทศมันก็สามารถที่จะเปลี่ยนได้นะครับ อันนี้อันนี้เราไม่แน่ใจนะครับไม่แน่ใจว่าเดี๋ยวต้องลองเปลี่ยนดูนะครับ อืมทีนี้มีดนะครับลองลองลองดูนะครับว่ามัน โอ้ค่อนข้างที่จะ หนึบนะครับ ก็ ถือว่าโอเคใช้ได้นะครับ เรื่องของซองนะครับไม่ค่อยมีประเด็นเท่าไหร่นะครับตัวซองแต่ตัวมีดนะครับผมผมบอกเลยว่าชอบมากนะครับตัวมีด ซึ่ง เล็งเขาเรียกว่าตามหามานานนะครับเจอรักแท้นะครับเขาโพสต์ไม่เกินสามนาทีครับ ไม่เกินสามนาทีครับไม่ได้จ้องนะครับ <laughs> คือรอมานานนะครับเขาโพสต์มาไม่เกินสามนาทีผมเก็บไปเลยหนึ่งเล่มนะครับมาสองเล่มนะครับเพราะว่า ในเดือนนี้นะครับผมมีซื้อมาสองตัวตัวนี้ตัวหนึ่งนะครับ ที่เป็นรุ่น จอห์นวิกนะครับ คอมเป็นรุ่นคอมแบทนะครับทูดอนนะครับ โอ้โหมันค่อนข้างแข็งนะ มีดมีดมาใหม่นะครับค่อนข้างที่จะ แข็งนะครับส่วนไอ้ตัวนี้นะครับ ก็ ค่าตัวนะครับ <laughs> พูดถึงค่าตัวเมื่อกี้พอดีแฟนอยู่ นะครับเลยไม่กล้าพูดเสียงดังเท่าไหร่เพราะซื้อหลายเล่มเลย อันนี้ก็จะเป็นค่าตัวนะครับโอ้กลับด้านนะครับ ค่าตัวณปัจจุบันนะครับ อยู่ที่ หนึ่งหมื่นห้าพันเก้าร้อย นะครับ ลองต่อแล้วครับต่อ ต่อไม่ลงจริงๆครับทางร้านเขาก็นะ <coughs> เราก็เข้าใจครับว่า ของมาปุ๊บเราจัดเลยนะครับเราเสนอไปสองตัวลดให้หน่อยนะครับพอดี เขาบอกว่าเอ้ยมันมัน มันมันลดไม่ได้นะเราก็เข้าใจเราก็อยากได้ด้วย <laughs> เราก็เลยจัดเลยนะครับ ก็ อาจจะ ข้อมูลเบื้องต้นเท่านี้นะครับเดี๋ยวขออาจจะไปศึกษานะครับในตัวของรายละเอียดต่างๆนะครับว่าการดีไซน์นะครับตรงสัน ทำมาเพื่ออะไรความสวยงามหรือเปล่าหรือมีเทคนิคอะไรยังไงนะครับเดี๋ยวอาจจะมาแนะนำให้ดูนะครับ ผมเข้าไปดูคลิปนะครับก่อนที่ จะดูตัวนี้จริงๆเอาแค่ความสวยงามนะครับสวยงามผมชอบอยู่แล้วแต่จริงๆมันจะมีรายละเอียดดีเทลค่อนข้างเยอะนะครับในการกริปจับยังไงนะครับ ถ้าจับลักษณะแบบไหนอะไรอย่างเงี้ยนะครับ เขาก็จะมีนะครับวิธีการใช้ตัวนี้อยู่นะครับ ต่างประเทศนะครับก็มีการ test นะครับ ตัวมีดนะครับ โดยไป เขาเรียกว่า ไปใช้งานจริงๆอ่ะฟันไม้แทงไม้นะครับ แทงเสร็จปั๊บเนี่ย ใช้ค้อนตี ตัดไม้นะครับ แทงเข้าไปในตัวไม้นะครับ ขึ้นไปเหยียบนะครับ น้ำหนัก เจ็ดแปดสิบกิโลอะไรอย่างเงี้ยครับ ขึ้นไปเหยียบ ว่าจะมีความแข็งแรงหรือขนาดไหนอะไรอย่างนี้นะครับ ก็ผมมองว่าผมคงไม่ทำอย่างนั้นนะครับ เพราะว่า มีแค่ตัวเดียวแล้วก็หายากมากนะครับ กว่าจะได้มา ผมผมต้องใช้คำว่า รอมานานมากนานมากๆนะครับ เป็นเหมือนจังหวะนะครับ ผมได้มีดเล่มนี้มาเป็นจังหวะจริงๆนะครับ ก็เดี๋ยวรายละเอียด detail นะครับ ถ้า สนใจอะไรยังไงเพิ่มเติมนะครับ ผมอาจจะทำคลิปขึ้นมาอีกทีหนึ่งว่า รายละเอียดตัวนี้เป็นอะไรนะครับ ยังไงนะครับ วิธีการใช้ใช้ยังไงนะครับ ก็ จบคลิปเพียงเท่านี้นะครับ เดี๋ยวคลิปหน้าอาจจะหาตัวที่ผมซื้อ ของเอ่อตัว Microtech นะครับ ที่ที่มีอยู่กับตัวนะครับ มารีวิวให้ให้ให้ทางเพื่อนๆพี่ๆนะครับ ได้ชมกันนะครับ ก็ถือว่าเป็นมีดที่ดีนะครับ Make in นะครับ ยู เอส เอ นะครับ เป็นมีดที่ มี detail นะครับ มีการ production มีการ engineering ที่ค่อนข้างดีนะครับ ผมโดยภาพรวมก็สวยนะครับ และติดใจนะครับ แต่มีดที่เขาเด่นจริงๆ น่าจะเป็นพวกมีด เอ่อเป็นมีดพวกมีด auto นะครับ นะครับไอตัวนี้ก็ โอ้ชอบนะครับ ชอบมากนะครับ จริงๆก็มี มีตัวเล็กด้วยนะครับ ที่เป็นแต่อันนี้ใช้มานานครับโอ้ดูสภาพนะครับ เดี๋ยว อันนี้เป็นรุ่น Technical นะครับ ยู ที เอ็กซ์ นะครับ แปดห้า ตัวตัวนี้นะครับ จริงๆผมอยากจะรีวิวมาก เพราะว่าใช้ดีมากนะครับ เล็กกระทัดรัดใช้งานนะครับ โอเค ก็เดี๋ยวกลับมานะครับละ ตามติดตามชมนะครับ คลิปต่อไปนะครับ ว่าจะมาคุยรายละเอียดยังไงนะครับ แต่ตัวนี้เพิ่งได้นะครับ เดี๋ยวต้องขอไปศึกษาเพิ่มเติมนะครับผม วันนี้ก็เท่านี้นะครับ สวัสดีครับ